สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับเกมนกเพนกวินนะจ๊ะ อ้าว วันนี้เริ่มต้นที่ bet 10 บาทนะจ๊ะ ลองดูว่าจะเข้า free spin ปะ อ้าว จะไหลไหมเอ่ย โอ้โห เข้า spin แต่หมุนแรกเลยค่ะ เอาหมุนต่ออีก โอ้โห ปังเหมือนกันนะเนี่ย ไหลหรือเปล่าไหลหรือเปล่า มาเลยจ้า ต่อจ้า อือหือ ปังทีเดียวเลย ต่อจ้า ไหลหรือเปล่า โอ้โห อือหือ จัดไปเลยจ้า ต่อเลย อ้าว มาดูเงินรางวัลกันเลย อ้าว ต่อกันอีกรอบเลยค่ะ จะปังหรือจะร่วง เอาไหลอีกไหลอีก อือหือ เข้า free spin อีกแล้ว ไหลอีกไหลอีก อือหือ ไหลต่อเลยจ้า ไหลต่ออีกไหลต่ออีก โอ้ อือหือ400ก็มา เอาต่ออีก เข้า free spin อีกแล้วขอให้ปังๆเลยนะคะ อ้าวได้อีก210 บาท อ้าวขอเปลี่ยน bet เงินเป็น20 บาทก็แล้วกันนะคะ เอาไหล ไหลต่ออีก เข้า free spin อีกแล้ว โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ ต่อจ้าต่อ ได้อีก692เอาหมุนต่ออีกกับเบรก20 บาท จะปังหรือจะพัง รอดูกันได้เลย โอ้โหเข้า free spin อีกแล้ว จัดหนักจัดเต็ม ไหลต่ออีกไหลต่ออีก ไหลอีกไหลอีก โอ้โห ไหลอีกไหลอีก จบเกม